อันนี้ก็เป็นต้นพริกที่เราปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มฟื้นตัวค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้า ที่เราเพาะเมล็ดไว้ตั้งแต่หน้าหนาวนะคะ หรือว่าต้นกล้านั่นเองค่ะนี่ ต้นเขาก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวจะมา เราก็จะยกกระถางเข้าบ้าน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ แล้วก็ตรงข้างๆนี่ก็จะเป็นพริกที่เราเพาะใหม่นะคะ แล้วก็จะมีพริกเก่า นั่นก็เป็นพริกเก่านะคะ พริกเก่าที่เราเปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังให้เขา แล้วก็ทำสาวให้เขาใหม่ค่ะ ทำสาวให้น้องใหม่ ต้นเขาก็จะแตกใบประมาณเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีผลดกไหม อันนี้ก็จะเป็นพริกกระถางเก่านะคะ นี่ที่เราเปลี่ยนดินให้ช่วงฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็มีหมากให้เฮามาให้เห็น นี่ค่ะ ลูกเขาก็บ่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นพริกต้นเก่านั่นเองนะคะ